ลูกค้าจ๋าหนูมีสีน้ำเงินกับแดงลูกค้าเลือกสีได้แต่มันจะคนละแบบนะคะหนูมีน้ำเงินกับแดงนะคะเจจำผมได้ไหมได้หายไปไหนมา หายไปไหนมาช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนะคะ ลูกค้าดูนะนะคะหนูจะมีแดงตัวนี้มันเป็นกาดหลังนะคะตัวนี้มันเป็นกาดแข็งกาดหลังนะคะทั้งสองตัวเลยใช่งานสวยมากนะคะตัวนี้ก็คือเป็นถุงมือขับมอไซค์โดยเฉพาะทั้งรูปทรงรูปแบบและการใช้งานนะลูกค้าด้านในนะคะตัวนี้มันจะเป็นฟองน้ำแบบ
โหสวยนะเนี่ย
ไม่อมน้ำไม่อมเหงื่อนะคะด้านในนะคะเขาเรียกว่าระบายอากาศได้ดีไม่อมน้ำไม่อมเหงื่อนะคะลูกค้าใครที่ขับรถแล้วเหงื่อออกมือเยอะๆนะคะได้เลยแล้วก็ด้านในเห็นปะ นะคะเวลาลูกค้ามันตัดเย็บเป็นรูปมือแบบนี้เวลาเรากำแฮนด์นะคะมันจะถนัดกระชับมือมากๆนะคะสีแดงคือแบบนี้นะสีแดงเป็นแบบนี้นะคะส่วนสีน้ำเงินจะเป็นแบบนี้ นะคะลูกค้าใส่ราคา slash สีนะแดงหรือว่าน้ำเงิน
ไซส์อะไร
ใส่ราคา slash สีแดงหรือว่าน้ำเงินมัน XL กับ XL
อ๋อ ครับ
ยังไง
ไม่รู้อะ
แล้วหนูจะให้ลูกค้าระบุยังไงอะ
อันนี้ถ้าน้ำเงิน XL ถ้าแดงอะไร
L
เออถ้าแดงเป็น L
ลูกค้าขาน้ำเงินเป็นไซส์ XL นะคะส่วนสีแดงเป็นไซส์ L
จะได้แค่สองไซส์นี้
นะคะ ลูกค้าใส่ราคา slash สีนะคะใส่ราคา slash สีขึ้นมานะน้ำเงินหรือว่าแดงนะคะน้ำเงิน XL นะคะสีแดงไซส์ L นะคะลูกค้า
หรือใส่น้ำราคา slash size มาก็ได้ครับ
ราคา slash ไซส์ก็ได้นะคะ
อ่า
ตัวนี้นะคะราคาปกติ250 บาทเนาะนะคะราคาปกติ250 บาทนะคะลูกค้าใส่ราคา slash ไซส์มีแค่
นาทีทองนะครับ
L กับ XL นะมีแค่ L กับ XL นะคะลูกค้าขาเอาไปชุกเอาไปแล้วคู่ละอุ้ยวันนี้พูดผิดหลายรอบเลยเนี่ยนะคะวันนี้เอาไปคู่ละลูกค้านาทีทองนะคะใครไม่เอาหนูบอกเลยใครไม่เอาขับรถมอไซค์อยู่ขับรถมอไซค์เป็นประจำขับรถออกทริปนะคะขับรถกลับบ้านทางไกลต่างจังหวัดลูกค้าถ้าไม่เอาหนูบอกเลยว่าพลาดวันนี้หนูนาทีทองให้นะลูกค้าเฉพาะด้านหน้าไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะใส่ราคา
มือดำแน่มึงฮะ
slash size ขึ้นมา capture แล้วส่งเข้าหาแอดมินนะคะวันนี้หนูส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าสวยๆแบบนี้ไม่ต้องไปใส่ถุงมือกรรมกรนะคะพี่นะหนูให้ลูกค้าไปเลยคู่ละ100 บาทจัดส่งให้ฟรีจ้า ใส่มาเลยลูกค้า100 slash size ค่ะ
เฉพาะ
100 slash size ค่ะลูกค้าขา
เสื้อวันนี้ นะ
ใครจะเอาใส่ราคา slash size ขึ้นมาได้เลยแล้ว capture ส่งเข้าหาแอดมินเฉพาะน้องฝ้ายใส่เสื้อสีแดงวันนี้เท่านั้นนะคะลูกค้าขารูป capture นะคะเฉพาะหนูใส่เสื้อสีแดงวันนี้เท่านั้นนะ100 บาทถ้วน